ค่ะสวัสดีคุณผู้ฟังและน้องๆเยาวชนที่น่ารักทุกๆท่านค่ะ ค่ะช่วงนี้นิทานกฎแห่งกรรมกลับมาพบกับคุณผู้ฟังและน้องๆที่น่ารักเช่นเคยตามนัดนะคะ ค่ะเรามีเรื่องราวอุทาหรณ์สอนใจนะคะ ซึ่งเชื่อเหลือเกินค่ะว่า เรื่องราวของบุคคลที่เราจะนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังและน้องๆได้ฟังนั้นนะคะ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง แล้วมันก็เป็นแง่คิดที่ดีทีเดียว ที่น้องๆเยาวชนของเรานะคะ จะได้รับรู้ว่าสิ่งใด ที่น้องๆควรปฏิบัติแล้วสิ่งใดเป็นสิ่งที่น้องๆควรหลีกเลี่ยง การนิทานกฎแห่งกรรมวันนี้นะคะ ก็คงจะมีประโยชน์นะคะสำหรับเด็กวัยรุ่น คำว่าชิงสุกก่อนห่าม ถ้าน้องๆท่านใดนะคะ กำลังมีพฤติกรรมที่มีการชิงสุกก่อนห่ามแล้วแล้วก็ ถ้าน้องๆทำลงไปนะคะ ผลกรรม มันจะติดอยู่ในใจของน้องๆเหมือนเช่น หญิงสาวผู้นี้ที่เราจะนำเรื่องราวของเขานะคะ มาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน เพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจ ในการหลีกเลี่ยง ที่จะทำเหมือนเธอผู้นี้ ลองฟังเรื่องราวของเธอดูนะคะ ทันทีที่ได้รับทราบผลสอบแอดมิชชั่น ว่าติดมหาวิทยาลัยชื่อดัง เกล็ดดาว ก็เข้าไปหาทองแถมที่แผงขายอาหารในตลาดสดแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นที่ทำมาหากินของมารดา ท่ามกลางผู้คนที่เดินเข้ามาซื้อของ หญิงสาววัยสิบแปด โผล่เข้ากอดแขนมารดาไว้แน่น แม่ เกรดสอบได้แล้วแม่เกรดมีที่เรียนต่อแล้วนะ จริงหรือไงเกรดแม่ดีใจจริงๆนะที่ลูกสอบได้แล้วได้คณะที่ต้องการไหมล่ะ ทองแถมได้วางมือจากการตักแกงใส่ถุง แล้วก็หันมาจับมือเรียวนุ่มของบุตรสาวเอาไว้แน่น เกล็ดดาวยิ้มกว้างใบหน้าเกลี้ยงสะอาดตาสวยสมวัย ได้สิคะแม่ เกล็ดน่ะจะตั้งใจเรียนแล้วก็คว้าปริญญามาให้แม่ได้ชื่นชม หญิงสาวให้คำมั่นสัญญากับมารดาด้วยน้ำเสียงหวานฉ่ำ ใบหน้าสวยยังคงคลอเคลียอยู่ที่บ่าแข็งแรงตลอดเวลา ผู้คนผ่านไปมา ต่างมองด้วยสายตาชื่นชม ดีใจไปกับแม่ค้าขายกับข้าว ทำงานด้วยความเหนื่อยยากหาเงินส่งลูกสาวให้เรียนสูงๆเพื่ออนาคตที่ดี ถ้าทำได้อย่างที่พูดนะเกล็ดเอ้ย ลูกจะได้บุญมากนะ ที่ได้ทำให้แม่ได้ชื่นใจ ถ้าพ่อแกยังอยู่น่ะก็คงจะดีใจไม่ต่างไปจากแม่หรอกนะ ตั้งใจเรียนให้เต็มที่นะลูกไม่ต้องห่วงเรื่องเงินแม่น่ะยอมเหนื่อย แม่จ๋าอย่าพูดอย่างนั้นสิทำให้เกล็ดรู้สึกไม่ดีเลย ตัวเองไปเรียนหนังสือนั่งในห้องแอร์สบายแต่แม่น่ะต้องก้มหน้าก้มตาทำกับข้าวขาย หญิงสาวน้ำตาคลอ เมื่อนึกถึงความยากลำบากของมารดา ที่จะได้รับ ทว่าทองแถมแม่ของเกล็ดดาว กลับยิ้มสดชื่น สองมือประคองใบหน้าลูกสาวเอาไว้ จ้องมองเข้าไปดวงตาหวานซึ้ง นางได้ถ่ายทอดความรักไปให้ลูกอย่างเปี่ยมล้น มันเป็นหน้าที่ของแม่นะที่จะต้องทำเพื่อลูก ในเมื่อสร้างขึ้นมาแล้วน่ะก็จะต้องส่งลูกให้ถึงฝั่ง จำเอาไว้นะเกล็ดดาวแม่ทนได้ เพื่อเห็นลูกเรียนสำเร็จแล้วก็มีงานแล้วก็มีคู่ชีวิตที่ดี จำคำของแม่เอาไว้นะ ตั้งใจเรียนอย่าสนใจผู้ชายอย่าชิงสุกก่อนหาม ถ้าลูกทำได้ ก็ถือว่าเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลให้กับแม่ตัวเองนะ มารดาพยายามย้ำเตือนคำว่าบุญให้เกล็ดดาวตลอดเวลา คำนี้แทรกซึมลึกเข้าไปในจิตวิญญาณ เธอรู้ดีว่า ถ้าสิ่งไหนเธอทำให้แม่มีความสุข ตัวเองก็จะได้บุญไปพร้อมกับแม่ด้วย แม่แม่ต้องเสียเงินมากขึ้นเพราะว่ามหาวิทยาลัยนะอยู่ไกล เกล็ดจะเช่าห้องอยู่มาหาแม่ได้ในเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะจ๊ะ ไม่เป็นไรเท่าไหร่แม่ก็จ่าย ถ้าไม่มีนะแม่ก็จะไปกู้เงินเข้ามา ไม่ต้องกลัวหรอกนะลูก ลูกมีหน้าที่เรียนเอาปริญญามาอวดแม่ก็พอแล้ว ขอบคุณค่ะแม่เกล็ดสัญญานะคะถ้าเรียนจบจะรีบทำงานหาเงินให้เยอะๆแม่จะได้ไม่ต้องลำบากเหมือนทุกวันนี้ ชื่นใจเหลือเกินลูกเอ๋ยขอให้เจริญเจริญนะลูก แม่ค้าซื้อแกงส้มถุงหนึ่งสิแล้วก็ผัดคะน้าหมูกรอบด้วยนะ สองแม่ลูกผละออกจากกัน เมื่อได้ยินเสียงลูกค้าสั่งซื้ออาหาร ทองแถมทำท่าคว้าทัพพีขึ้นมาตัก แต่ก็ช้ากว่าลูกที่มาแย่งจัดการเสียเอง เกล็ดดาวทำด้วยความคล่องแคล่วโดยที่มีสายตาของมารดามองด้วยความชื่นชม ชุดนักศึกษาได้ถูกสวมใส่อย่างระมัดระวัง สายตากวาดมองภาพตัวเองในกระจกด้วยความตื่นเต้น เข็มขัดคาดทับเป็นอันดับสุดท้าย ใบหน้าที่เคยเกลี้ยงสะอาด บัดนี้เคลือบด้วยเครื่องสำอางบางๆริมฝีปากรูปกระจับระเรื่อด้วยสีชมพูอ่อนใส กระเป๋าสะพายสีดำ ราคาค่อนข้างแพง ทองแถมได้ซื้อให้ลูกด้วยความเต็มใจ หญิงสาวลูบคลำด้วยประกายตาแห่งความสุข เมื่อกวาดตามองไปรอบๆห้อง ทุกสิ่งทุกอย่างในห้องนี้ ล้วนแต่มาจากน้ำพักน้ำแรง หยาดเหงื่อแรงงานของแม่ทั้งนั้น เธอจะไม่ทำให้แม่ผิดหวังเด็ดขาด ตั้งใจที่จะเรียนให้คุ้มค่าเงินที่แม่ส่งให้เรียน หลังจากวันแรกที่เรียน เกล็ดดาวตั้งใจเรียนมาก ไม่คบใครเพราะว่าต้องการกอบโกยความรู้ให้มากที่สุด เทอมแรกที่ผ่านไป เธอทำคะแนนได้ดีมาก เป็นที่สนใจแก่นักศึกษาในรั้วมหาวิทยาลัยเดียวกัน ต่างเข้ามาทำความรู้จัก เพื่อให้เธอช่วยติววิชาให้ เนี่ยถ้าเธอรับติวให้พวกเรานะเราจะให้เงินด้วยนะสนใจไหมล่ะ เดือนละหนึ่งพัน ห้าคนก็ห้าพันได้เงินมาเปล่าๆไม่ต้องออกแรงทำงานให้เหนื่อยเลยนะ ปรียานันท์เพื่อนสาวของเกล็ดดาวผู้ร่ำรวยได้เอ่ยขึ้น ด้วยน้ำเสียงหมิ่นๆเพราะเธอรู้ว่าเกล็ดดาวไม่มีเงิน แม่เป็นเพียงแค่แม่ค้าขายข้าวแกงในตลาดเท่านั้น ในเวลานั้น เกล็ดดาวอยากได้เสื้อตัวสวยยี่ห้อดัง รู้ว่าเหมาะสมกับตัวเองมาก เงินเดือนเดือนละ ห้าพัน บาท จึงถือว่าเป็นรายได้ที่ดีสำหรับผู้ที่ยังเรียนหนังสือและไม่สามารถหาเงินได้ คิดดูให้ดีนะ เราให้เงินเธอล่วงหน้าด้วยนี่ไง ห้าพัน บาทเธอจะเอาไปซื้ออะไรก็ได้ ขอแค่เพียงช่วยแบ่งวิชาความรู้ที่เธอมีให้พวกเราบ้าง อังคณาได้ขยันขยออีกคนเพราะรู้ว่า ตัวเองก็ไม่เข้าใจในบางวิชา ถ้าเกล็ดดาวช่วยติวจะทำให้เธอดีขึ้นกว่านี้ เงินจำนวน หนึ่งพัน บาท ถือว่าน้อยมาก บางทีเธอจะเอาเงินล่อที่จะทำให้เกล็ดดาวเสียคนจนกระทั่งการเรียนตกต่ำ แล้วเธอก็จะต้องเข้ามาแทนที่ ใครก็ตามที่เรียนเก่ง พ่วงด้วยความสวย มักจะเป็นที่สนใจแก่ผู้คน โดยเฉพาะผู้ชาย เอาเธออังคณาเราจะช่วยติวให้พวกเธอเองนะ ทุกวันหลังเลิกเรียน ขอบใจมากเลยแล้วหลังจากติวนะฉันก็จะพาเธอไปเลี้ยงข้าวดีไหมพวกเรา ปรียานันท์ได้แสดงความมีน้ำใจแก่เกล็ดดาว ซึ่งทุกคนต่างพยักหน้าเห็นคล้อยตามไปด้วย ในเย็นวันนั้น เกล็ดดาวจึงตั้งใจติวหนังสือให้เพื่อนอย่างเต็มที่ นอกจากปัจจัยคือเงินที่ได้แล้ว คิดว่าการให้ความรู้แก่ผู้อื่นเธอถือว่าเป็นการทำบุญ หลังจากติวหนังสือเสร็จ ปรียานันท์ขอเป็นเจ้ามือเลี้ยงอาหารเพื่อนทุกคน โดยไปที่ร้านหรูราคาแพง หญิงสาวได้จ่ายเงินโดยไม่เสียดาย เกล็ดดาวได้เอามือคลำลงไปในกระเป๋าตัวเอง รู้ว่าตัวเองมีเงินจำนวนน้อยนิด เมื่อเทียบกับเงินที่จ่ายค่าอาหารเพียงมื้อเดียว ขอบใจเธอมากนะปรียานันท์งั้นฉันกลับก่อนนะพรุ่งนี้ค่อยเจอกันฉันจะติวให้เต็มที่เลย เดี๋ยวก่อนสิฉันยังไม่ได้บอกเลยนะว่าจะให้เธอกลับยังมีอะไรสนุกสนุกอีกนะ อะไรล่ะปรียานันท์ หญิงสาวทำหน้าแปลกใจ เมื่อรับรู้ว่าเพื่อนคนสวยผู้ร่ำรวยผู้นี้ พูดอย่างมีเลสไน เกล็ดดาว ผู้อ่อนต่อโลก ไม่ได้รู้เท่าทันต่อความเจ้าเล่ห์ของเพื่อนร่วมคณะ เขาต้องการดึงตัวเองให้ตกต่ำ ทุกคนในที่นี้ ต่างมีความคิดตรงกัน พวกเธอทั้งหมด ไม่ต้องการให้เกล็ดดาวเด่นกว่าใคร เธอน่าขึ้นรถมากับเรานะเดี๋ยวจะพาไปเองรับรองว่าไม่มีอันตรายแถมสนุกด้วย แต่ฉันนอนดึกไม่ได้นะ หญิงสาวได้ค้านเสียงหลง เมื่อถูกดึงให้ไปนั่งในรถเก๋งคันหรูโดยมีปรียานันท์เป็นผู้ขับ เพื่อนทั้งหมดหันมามองหน้ากันแล้วก็ยิ้มอย่างชอบอกชอบใจ ต่ออาการตื่นเหมือนลูกกวางตัวน้อย ไม่ดึกหรอกนะแค่ห้าทุ่มเท่านั้นแหละยังมีเวลานอนอีกตั้งหลายชั่วโมงกว่าจะไปเรียนรับรองว่าเธอจะต้องติดใจแล้วก็อยากจะไปอีกด้วยซ้ำ ทุกคนต่างพากันสนับสนุนต่อความคิดของปรียานันท์ เพียงครู่เดียว หกสาวก็ได้เข้ามาในผับแห่งหนึ่ง เวลานั้นยังหัวค่ำ แต่ก็มีคนมาเที่ยวประปราย เมื่อดีเจได้เห็นสาวสวยเข้ามา จึงได้เปิดเพลงเอาใจ และก็มีหนุ่มนักเที่ยวบางคนเกร่เข้ามานั่งคุยด้วย เสนอที่จะเลี้ยงเครื่องดื่มปรียานันท์กับเพื่อน และเธอทั้งหมดก็ได้ตอบตกลงโดยไม่ลังเลด้วยซ้ำ จะมีก็แต่เพียงเกล็ดดาว ซึ่งเธอมีอาการเงอะงะ หวาดกลัวต่อสถานที่ จนต้องเวียนเข้าเวียนออกห้องน้ำหลายครั้งเพราะความตื่นเต้น สวัสดีน้องเรียนมหาวิทยาลัยเดียวกับพี่นี่นา เอ๊ะ เด็กเรียนมาเที่ยวด้วยหรือไงล่ะที่เนี่ย เกล็ดดาวสะดุ้ง เมื่อถูกทักข้างหลังจากผู้ชายหน้าตาเข้าที เคยเห็นหน้าผ่านๆแต่เธอก็ไม่ได้สนใจ บัดนี้เขายิ้มให้ ในมือถือแก้วเหล้า มองด้วยสายตาเยิ้มฉ่ำจ้องเสียจนฝ่ายหญิงเขิน เบือนหน้าไปทางอื่น แต่ทว่ากริชชายผู้นี้พยายามที่จะสบตาเกล็ดดาว ขอตัวค่ะเดี๋ยวเพื่อนรอ แหมไม่ต้องหนีพี่หรอกนะพี่ไม่ใช่ผีจะกลัวอะไรล่ะ เพื่อนน้องก็เหมือนกันตอนนี้กำลังสนุก เห็นไหมล่ะแดนใหญ่เลย เราไปแดนกันดีกว่าไหมกริชยักเอวใส่ตัวตามจังหวะเพลงโดยไม่มีความเขินอายแต่อย่างใด ต่างจากเกล็ดดาว เธอได้แต่มองด้วยความประหลาดใจ ไม่กล้าแม้แต่ขยับขา ปล่อยให้ฝ่ายชายเต้นเพียงคนเดียว กระทั่งจบเพลง เธอจึงเดินเข้ามานั่งที่โต๊ะ แต่กริช ยังตามเกล็ดดาวไม่เลิก ปริยานันท์หลิ่วตาให้อย่างรู้กัน พี่กริชมาโต๊ะนี้ทำไมคะหรือว่าสนใจสาวคนไหนเข้าให้แล้วล่ะ แน่นอน พี่ไม่ชอบน่ะไม่ตามติดหรอกนะ สาวๆโต๊ะเนี้ยมีแต่สวยๆทั้งนั้น โดยเฉพาะน้องใหม่คนนี้ชื่ออะไรนะครับ หนุ่มเที่ยวบินสูง ได้ถามชื่อเกล็ดดาว ด้วยท่าทางที่อยากจะรู้ อังคณาเห็นดังนั้น อ้าปากจะบอก แต่เกล็ดดาวห้ามเสียงหลง ชื่อ อย่าบอกนะอังคณา ทำไมล่ะครับไม่ควรปกปิดเลยนะพี่ยังบอกเลยว่าพี่ชื่อกฤษ นั่นสิ ชื่อเธอก็ออกจะเพราะเกล็ดดาว ในที่สุด ปริยานันท์ ทำเป็นเผลอบอกชื่อเกล็ดดาวออกมา แล้วก็ยกมือปิดปากเอาไว้โดยเร็ว เกล็ดดาวเกิดอาการมึนตึงเพราะไม่ชอบวิธีการจีบผู้หญิงของกฤษแม้แต่น้อย เข้ามาแบบถึงเนื้อถึงตัวเธอไม่ชอบแต่อย่างใด ปริยานันท์เราอยากกลับห้องแล้วล่ะง่วงมากเลย เกล็ดดาวรู้ว่าไม่สนุก พยายามที่จะปลีกตัวออกมา แต่ปริยานันท์ไม่ยอม ยังคงขยับเท้าตามจังหวะเสียงเพลง แล้วก็ยื่นแก้วเบียร์ให้ดื่ม แรกทีเดียวหญิงสาวบ่ายเบี่ยงไม่ยอมอย่างเดียว แต่ก็ทนกระหายน้ำไม่ได้ เพราะรู้ว่าไม่มีน้ำเปล่าให้ดื่ม นอกจากเหล้ากับเบียร์เท่านั้น เพียงอึกแรกที่ได้ดื่ม เกล็ดดาวรู้สึกขมเฟื่อน อยากจะคายออกมาเสียเดี๋ยวนั้นเลย ไม่เห็นอร่อยเลย แหมคำแรกก็เป็นอย่างนี้แหละ ต้องต่อครับ น้องเกล็ดดาว นั่นสิดูอย่างฉันนี่สิคอแข็งแล้วดื่มทุกวันก็ยังได้เลย ปริยานันท์ยกแก้วเบียร์กระดกลงลำคอทีเดียวเกือบหมด เหลือติดก้นแก้วเอาไว้เพียงน้อยนิดเท่านั้น เพื่อนคนอื่นๆเช่นกัน ยกแก้วแล้วก็ดื่มโดยพร้อมเพรียงกัน เกล็ดดาวนึกครึ้ม เธอดื่มบ้าง จนรู้สึกมึนศีรษะ พี่กฤษพาไปส่งที่ห้องหน่อยสิท่าทางเกล็ดดาวจะไม่ไหวแล้วนะ ยืนแทบไม่อยู่แล้วล่ะ ปริยานันท์ได้ที พยายามที่จะยัดเยียดเพื่อนสาวให้แก่กฤษ ซึ่งรอโอกาสนี้มาเกือบสามชั่วโมงแล้ว เพิ่งจะประสบความสำเร็จในวินาทีนี้เอง ชายหนุ่ม ได้รั้งร่างงามเข้ามาแนบอกกว้าง ศีรษะสวยได้รูปอิงอยู่กับบ่าแล้วก็โอบประคองเดินออกไปที่ลานจอดรถซึ่งอยู่ด้านข้าง หญิงสาวนอนหลับสนิทอยู่บนรถที่กฤษได้ปรับเบาะให้เอนราบ เขาขับรถวนเวียนไปมาใกล้ๆกับบริเวณนั้น อารมณ์เสียไม่น้อยเมื่อเขารู้ว่า โรงแรมม่านรูดเต็มหมด จำต้องจอดรถแสดงความเป็นสุภาพบุรุษให้ฝ่ายหญิงประทับใจ เกล็ดดาวรู้สึกตัวขึ้นมา เมื่อรู้ว่าเธอนอนหลับอยู่ในรถโดยมีกฤษนั่งเฝ้าอยู่ไม่ห่าง บนเนื้อตัวของเธอ ก็คลุมทับด้วยเสื้อแจ็คเก็ตของเขา พี่กฤษนี่เกล็ดนอนอยู่ที่ไหนเนี่ย ในรถไงล่ะไม่ต้องกลัวหรอกนะพี่ไม่รู้ว่าเกล็ดดาวน่ะพักที่ไหน ก็เลยจอดรถรอให้เธอตื่นนี่แหละ ขอบคุณมากนะคะพี่กฤษที่พี่ช่วยดูแลตลอด เกล็ดนี่แย่จริงๆเลยนะ งั้นกลับบ้านกันเถอะค่ะ หญิงสาวได้แอบมองกฤษด้วยความพอใจ เมื่อรู้ว่าเขาไม่ฉวยโอกาสในขณะที่เธอหลับ โดยเกล็ดดาวไม่รู้เลยว่า ชายหนุ่มผู้นั้น พยายามที่จะทำลายทุกวินาที ซึ่งคืนนี้ โชคเป็นของเธอที่รอดไปได้ จากวันนั้นเป็นต้นมา เกล็ดดาวก็ให้ความสนิทสนมกับกฤษในฐานะคนรัก แล้วก็เที่ยวในเวลากลางคืน เคล้าคลอเคลียกันอย่างมีความสุข แม้ว่าเที่ยว แต่การเรียนของเกล็ดดาวก็ไม่เคยเสีย จึงสร้างความอิจฉาให้แก่เพื่อนทั้งสามจนแทบคลั่ง เมื่อไหร่พี่กฤษจะเล่นงานมันสักทีนะปล่อยไว้ได้ยังไงเนี่ยเกือบสามเดือนแล้วนะ เอาเถอะหน้านั้นพี่สัญญาว่าจะจัดการให้เรียบร้อยภายในวันสองวันนี้แหละ เชื่อมือพี่กฤษเถอะนะตอนนี้ เธอเชื่อใจพี่มากเลยนะเกล็ดดาวเนี่ย ไม่ว่าจะพาไปไหนเกล็ดดาวยอมไปกับพี่ทั้งนั้นแหละ กริดพูดจริงทุกอย่าง เพียงไม่นาน เกล็ดดาวก็ตกเป็นของกริดด้วยความเต็มใจ และเขาก็ชักชวนให้เธอไปพักอยู่ด้วยกัน กลายเป็นผัวเมียนักศึกษา ทำตัวเหมือนผู้หญิงใจแตก ไม่รักตัวหลงลืมแม่ นอกจากเวลาต้องการเงินเธอถึงจะไปหาแม่ อ้อนเพียงชั่วครู่เธอก็จะได้ในสิ่งที่หวัง ในวันหนึ่งหลังจากตื่นนอนขึ้นมาแล้ว เกล็ดดาวลุกไม่ขึ้น รู้สึกว่ามึนศีรษะ หัวหมุนหน้ามืดใจสั่นมือเท้าไม่มีแรง รู้ว่ากำลังจะเป็นลม ภายในท้องของเธอปั่นป่วนอยากจะอาเจียนออกมา สิ่งที่เธอทำได้ คือเขย่าเนื้อตัวกริดไปมา พี่กริดช่วยเกล็ดด้วยเกล็ดจะเป็นลม อะไรนะ ยุ่งจริงๆเลยคนจะนอนเมื่อคืนก็แทบไม่ได้นอนแล้วนะกริดไม่เคยสนใจ เขาหลับตาโดยเอาหมอนข้างปิดหูเอาไว้ เกล็ดดาวนอนน้ำตาไหลด้วยความเสียใจ พักหลังมานี้กริดทำตัวเหลวไหล เขาออกเที่ยวแทบทุกคืน โดยที่ไม่ได้ชวนเกล็ดดาวไปด้วย อีกทั้งกริดยังไม่เคยเอาอกเอาใจเหมือนเมื่อก่อน ได้แต่คิดว่า บางทีกริดแฟนของเธออาจจะมีคนอื่นไปแล้ว แล้วก็พยายามที่จะสลัดเธอทิ้ง ในเมื่อพี่กริดไม่สนใจเราแล้ว เราก็คงจะต้องไปหาหมอเอง เกล็ดดาวได้ฝืนสังขารไปหาหมอที่คลินิกใกล้ที่พัก หลังจากเข้าไปตรวจ สิ่งที่ได้รับ มันได้เรียกน้ำตาให้ไหลออกมาด้วยความกลัว เมื่อเกล็ดดาว รู้ว่าตัวเองท้อง เราท้องหรือนี่ จะทำยังไงดีล่ะ พี่กริดช่วยด้วย ในเวลานั้นกริดก็คือที่ปรึกษาชั้นดี เมื่อเกล็ดดาวบอกกับกริดว่าเธอท้องกริดกลับไขว้เขว ยักไหล่ทำเหมือนไม่ใส่ใจ เกล็ดดาวได้แต่มองอย่างงงๆท้องท้องแล้วมาบอกผมทำไมล่ะ อ้าวเราจะได้ช่วยกันแก้ไขไงคะพี่กริด ไม่ยากเลยผู้หญิงหลายคนที่นอนกับผมน่ะ เมื่อรู้ว่าตัวเองท้องก็แค่ไปเอาออก ถ้าไม่รู้จักเดี๋ยวจะให้ปริยานันท์พาไปแล้วกัน พี่กริด พูดราวกับว่า พี่กฤษพี่พูดราวกับว่าพี่กับปริยานันท์น่ะเคยมีอะไรกันมาแล้วน่ะ หญิงสาวตั้งข้อสังเกต ซึ่งเขาก็หัวเราะเสียงแปร่ง แต่ไม่ยอมตอบคำถาม นอกจากโทรศัพท์ให้ปริยานันท์มาหา แล้วก็ให้พาไปกำจัดลูก ที่กำลังก่อตัวอยู่ในท้องของเกล็ดดาว แรกทีเดียว เกล็ดดาวไม่ยอมเพราะรู้สึกว่ากลัวต่อบาปกรรม ถ้าเธอไม่ทำนะเธอก็จะไม่ได้เรียนหนังสือ และแม่เธออีกล่ะ แม่เธอจะเสียใจแค่ไหน ฉันรู้นะว่าแม่ของเธอน่ะอุตส่าห์ทำงานส่งเสียลูกเรียนหนังสือเพื่อหวังจะได้ใบปริญญา แต่แล้วเธอก็ได้แค่ปริญญาโทต้อง ท้องโตไปยังไงล่ะ โทต้องท้องโตได้ยินไหมล่ะเกล็ดดาว ปริยานันท์ ได้พูดจาพยายามโน้มน้าวจิตใจ ให้เกล็ดดาวไปทำแท้ง ในที่สุด เธอก็ได้เข้าไปในสถานที่น่ากลัวแห่งหนึ่ง รู้สึกเสียวสันหลัง แล้วก็หวาดผวาต่อกลิ่นคาวเลือด เมื่อเธอถูกนำตัวไปนอนบนขายัง เกล็ดดาวเกรงตัว เธอร้องด้วยความเจ็บปวดต่อขบวนการการทำแท้ง ทำแบบสดๆ เธอร้องด้วยความเจ็บปวดจนเธอสลบลงไป ลูก แม่ขอโทษ เธอพูดได้เพียงคำนั้น แล้วเธอก็แน่นิ่งไป หลังจากที่เกล็ดดาว ได้กำจัดเด็กที่ไม่ตั้งใจให้เกิดออกไปแล้ว เกล็ดดาวได้แต่ขอโทษลูกผู้จากไปด้วยความเสียใจ แล้วก็หมั่นทำบุญไปให้ทุกวัน แม้ว่าไม่มีลูก แต่เกล็ดดาว เธอรู้สึกผิด ผิดอยู่ในใจและมันก็ได้กลายเป็นตราบาป ที่เธอไม่อาจที่จะลบเลือนให้หายไปจากจิตใจของเธอได้ เกล็ดดาว ได้ตัดขาดจากกริด กลับมาอยู่ที่เดิม ตั้งใจเรียน ไม่สนใจใคร แล้วก็ไม่รับติวหนังสือให้ใครทั้งสิ้น แม้ปริยานันท์กับเพื่อนจะพยายามชักชวนไปเที่ยว แต่เธอไม่ยอมรวมกลุ่ม สร้างความขุ่นเคืองให้ไม่น้อย เออหยิ่งไปเถอะ เดี๋ยวก็จะได้อดตาย จนจนแทบจะกินแกลบอยู่แล้วเนี่ยยังไม่ยอมเข้ากลุ่มกับพวกเรา ปริยานันท์จากไปอย่างขัดใจ ส่วนเกล็ดดาว เธอตั้งใจแล้ว ว่าจะเรียนให้จบ แล้วก็จะรับปริญญา ท่ามกลางความดีใจของแม่ ทองแถมแม่ของเกล็ดดาว ได้เข้ามากอดลูก ลูกที่อยู่ในชุดเสื้อครุย ด้วยความดีใจและก็ปลื้มใจเป็นที่สุด ที่แม่ ได้เห็นความสำเร็จของลูก ในที่สุดวันที่แม่รอคอยก็ได้มาถึงแล้ว ขอบใจนะเกล็ดดาวลูกแม่ ที่ลูกน่ะทำให้แม่สมหวัง แม่เห็นลูกได้รับปริญญา ลูกน่ะ ทำบุญครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตนะ ลูกทำเพื่อแม่ ลูกทำให้แม่มีความสุข ลูกจะได้บุญมากจริงๆ เกล็ดดาวกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ต่อคำพูดของแม่ เธอเรียนจนจบ จนได้รับปริญญาแล้ว สร้างความสุขให้แก่แม่ไม่น้อยเลย เธอรู้ว่าเธอได้บุญมาก ที่รู้ว่ามารดามีความสุขสมใจ แต่ตัวเธอล่ะ เธอไม่มีความภูมิใจในตัวเองเลยแม้แต่น้อย เธอทำเพื่อแม่ แต่เธอกลับทำร้ายลูกของตัวเอง มันบาปเหลือเกิน และบาปครั้งนี้ มันก็ได้กลายเป็นบาป ที่ติดอยู่ในใจของเกล็ดดาวไปจนตาย กับหญิงสาวผู้นี้นะคะ มีความมุ่งมั่นที่เธอจะทำให้แม่ของเธอมีความสุข สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีนะคะน้องๆแต่ทว่า บาปกรรมที่เธอได้ทำลงไป การทำร้ายอีกหนึ่งชีวิต มันก็เป็นตราบาปนะคะที่ฝังอยู่ในจิตใจของเธอตลอดไป
ห่วงใย
ค่ะน้องๆคะ น้องๆเลือกได้นะคะ ว่าน้องๆจะทำให้คุณพ่อคุณแม่ภูมิใจ โดยน้องๆไม่ต้องไปสร้างกรรมใหม่ และการเลือกคบเพื่อนนะคะ น้องๆก็สามารถเลือกได้เอง ว่าเพื่อนคนไหนจะนำเราไปในทางที่ดี เพื่อนประเภ